Autonomy is an illusion.
ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาชมเหมือนเดิมมาซ่านเองนะครับแล้วกลับมาในเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน Holger 26นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นปืนสาย LMG สุดโหดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะ เป็นปืนที่แบบว่า สามารถเป็น AR ก็ได้เป็น LMG ก็ได้ลั่นก็ไวนะทุกคนแทบจะแบบว่า คือเป็น LMG วิ่งบูได้เลยนะครับผมนะสำหรับปืน Holger 26 นะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมได้มีกิจกรรมมาใหม่นี่เองนะผมนี่เลยเป็นกิจกรรม Summer Sale นี่เองนะผมก็จะมีของ มาขายแบบว่าลดราคานะครับผม ก็นี่เลยนะผมจะมีบางอย่างยังไม่มานะผมนี่พวกนี้เห็นไหมทุกคนบอกเลยว่าเยอะมากเลยนะผมก็ของที่มาแล้วนะครับผมจะมีอยู่ประมาณ3ประมาณ5ชิ้นนะครับผม5ชิ้นนะ ก็จะมีเป็นกล่องนะผมที่ลด 25% นะครับแล้วก็ตัวของ Mythic Coin ที่เป็นตัวของ Mythic ตัวละครนะผมไว้ปลดล็อกพวก skin ตัวละคร Mythic อะไรพวกนี้นะครับผมนะแล้วก็พวกอันนี้เป็นตู้นะผมลด 10% นะครับตู้ลด 10% นะแล้วก็อันนี้เป็นกล่องนะครับผมลด 10% เหมือนกันนะครับผม ก็ส่วนมากจะลดประมาณ 10% นี่มีกล่องนี้นะผมเป็นปืนQQ9 นะครับผมนะ Q9 หรือ M9 เอา M9 นะครับผมนะก็ลด 65% เลยนะผมแต่อันนี้ไม่ใช่ถาวรนะครับผมนะก็จะมีนี่มากมายเลยนะครับผมนะสามารถรอกันได้นะครับผมนะหรือใครที่แบบว่ามีของโดนใจแล้วมาแล้วก็สามารถจัดกันได้นะครับผมเป็นกิจกรรม Summer Sale นะครับผมบอกเลยลดราคาโหดมากๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์ก่อนนะครับและใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี้เลยนะครับ skin ผมใช้เป็น skin นี้เลยนะครับผม Holger 26 นะทุกคนนี่ใส่ diamond ด้วยนะครับผม ก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับอันแรกนะผมใช้เป็นตัว Tactical Suppressor นะครับผมนะเพื่อเก็บเสียงนั่นเองนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นลำกล้องปืนผมเป็น MIP Right นั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นนั่นเองนะครับ ชิ้นต่อไปนะผมเป็นพานท้ายนั่นเองนะผมเป็นตัวไม่ติดพานท้ายนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งไวขึ้นนะครับผมชิ้นต่อไปเป็น perk นี่เองนะผมเป็น perk FFJ นั่นเองนะครับผมนะก็ perk ตัวนี้จะช่วยในการยิงทะลุได้ดีขึ้นนะผมหรือใครที่แบบว่าไม่เน้นยิงทะลุนะครับผมก็ใช้เป็นตัวก็ใครที่ไม่เน้นยิงทะลุนะครับผมก็สามารถใส่เป็น perk ตรงนี้ได้นะครับผมเป็น perk ที่แบบว่าเวลาเรายิงโดนศัตรูเนี่ยก็จะทำให้ slow นี่นะครับและก็อย่างสุดท้ายนะผมเป็น OWC Laser Tactical นี่นะครับผมนะก็จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน Holger 26 นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะว่าปืนมันจะสุดขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าในเกมแล้วนะครับผมได้เป็นดาวตัว Nuketown เองนะครับผมแล้วทุกคนมาจังหวะนี้ไปเลย มีตัวเนื้อเปล่าโผล่มาซื้อมาดักตรงนี้เลยโผล่มาโหดูทุกคน ยิงโคตรรัวทุกคนนี่ LMG นะเนี่ยโหแล้วดูโคตรจะพิวนะครับผมนี่คือ LMG เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ AR SMG เนี่ยคือปืนมันแบบสุดจริงทุกคนดูเอาสิเก็บหมดแล้วต้นซ่าเอาหมดเงี้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นมันเกิดไหนวะระแวงหลังอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไงโดนไปหนึ่งมาดิมาดีมาอีกตัว เราต้นซ่าเอาหมดไงโอ้โหสุดจริงทุกคน ไหนอยู่ไหนเอกอยู่ไหนเอก ไหนวะเฮ้ยเพื่อนเก็บไปก่อนนี่ไงโอ้โห โคตรจะสุดเลยทุกคนคือปืนมันลั่นไวแล้วแถมแรงนะเพราะมันแรงที่เพราะมันเป็น LMG แล้วผมแล้วมันลั่นไวอีกนะโอ้โหสุดยอดเลย บอกเลยว่าโคตรสุดโคตรเอานะทุกคนนะแรงกับลั่นไวอยู่ด้วยกัน โคตร the best นะครับผม มาไปเลยจังหวะนี้นี่วางป้อมปืนไปเลย มีตัวเปล่ามีไหมเอ้ยนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวเอาตัวไกลตัวไกลเพื่อนเก็บไปแล้ว แล้วตัวเมื่อกี้โอ้โหก็น่าสงสารวิ่งเข้ามาโดนป้อมปืนตายทุกคน เดี๋ยวปึ๊บนอนมามีตัวเปล่าไหนเอ้ยไม่มีเฮ้ยตรงนี้หนึ่งเอาดิสองเอาดิสามแล้วเก็บหมดไงนี่ป้อมปืนสอง เฮ้ยตายเฉยโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเหลือจะเชื่อ โอ้โหตายเฉยเลยจะได้นิวเคลียร์แล้วมั้งน่ะ นี่ไงโอ้โหคือปืนมันยิงทะลุเพราะเราใส่ perk มาด้วยนะผมคือปกติมันก็ยิงทะลุอยู่แล้วนะทุกคนแล้วยิ่งเรายิ่งใส่ perk มาอีกโอ้โห ทะลุแบบทะลุทะลุ <laughs> มาไหนอยู่ไหนโผล่มาตีเวรอนไหนวะอยู่ไหนเฮ้ยหนึ่งตัวโผล่มาอีกสองตัวเขาเกิดไหนวะเกิดหลังบ้านหรือเกิดไหนวะเนี่ยเดี๋ยวไม่ดินี่ไงเก็บไปหมดแล้วต้นต้าเอาหมดเรียบร้อยผมโดนเองเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อ อยู่ไหนนี่วางป้อมปืนไปก่อนละกันอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ้ย ตรงนี้ไม่โผล่เฮ้ยเกินไหนวะ ขอสักทางหนึ่งสิเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยววิ่งเข้าไปทำไมโอ้โหเรียบร้อย ไม่ทันเต้ <laughs> ไม่มองข้างล่างมองแต่ข้างบนเป็นไงล่ะเรียบร้อยเลยไหมล่ะโอ้โหทิปไมล์ก็หาวางกันเนาะเลยเชื่อโอ้โหไปละ เกินไปเปล่าเกินไปเปล่ารุ่นนี่ยิงทะลุเช็คไปก่อนมีตัวเปล่านี่ยิงเช็คยิงเช็คไม่มีเลยเงียบกิ๊บ เดี๋ยวเชื่อเฮ้ยตรงนี้โผล่มาหนึ่ง มาสิบอกเลยว่าเอาเรื่องเกินทุกคน แล้วต้นซ่าเอาสุดไง อ้าวอยู่ไหนวะเอา ไหนวะเฮ้ยแอบมุมคิดว่าจะลอดสายตาต้นซ่าไปได้หรอ เฮ้ยเดี๋ยว reload อยู่นี่นอนมอบเลยไหมล่ะ โอ้โหก็นอนมอบไปเลยละกัน reload อยู่ cancel reload ไม่ทันด้วยเมื่อกี้โอ้เอ้ยเดี๋ยวหลังมาใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ มา อยู่ไหนวะเฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งโผล่มาดิโผล่มาดิอ้าววิ่งมาแล้วไม่โผล่เอ้าทำไมโผล่มาตัวเดียวไอ้ตัวหนึ่งไปไหนวะอุ้ยนี่ไงโอ้โหเอาตีเกือบตายไหมล่ะผมเกือบตายเลยอะโอ้โหนี่ไงโอ้โหแล้วกดไปตั้งนาน โผล่มาตัวเดียวอีกตัวไม่รู้ไปไหน โอ้เหลือเชื่อเรียบร้อย มาให้เขายิงชัดๆโอ้โห หัวจะปวดอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหอย่างชอบเลยว่ะทุกคนมาเลยจังหวะนี้โผล่มาซิขอสักตัวก็ยังดีนี่ไงเรียบร้อยเพื่อนเอาไปโอ้โหเหลือเชื่อมาทางนี้มาแน่เอ้ยทีละตัวเด้อ เอาคนไม่เอาลูกระเบิด โอ้โห War Machine เต็มหน้าเลยและอย่างชอบจริงๆโดนไปดิ มาเปล่ามาเปล่านี่ไงปืนไฟอ่ะโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบตายเกือบตายเพราะปืนไฟโดนไปอีกดอกไม่ดิไม่เปล่าไม่เปล่าเฮ้ยเรียบร้อยหลังเข้าโอ้โหตัวหลังยิงเลยจะเชื่อ ตายเลยจังหวะนี้เว้งไปเลยต้นซ่ามาแววมาเด้ เงียบกิ๊บเงียบจัดอ่ะทุกคนโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวก็ว่าเสียงอะไรตุบตับอยู่ข้างหลังโอ้โหเสียงเท้านี่เองโดนไปดิเกิดหลังต้นซ่าก็ตายหมดนะแค่นั้นแหละ มาไม่เปล่าเฮ้ย มันมีเสียงนั่นไงโอ้โหก็ว่าทำไมเสียงอยู่ใกล้จังนึกว่าจะเดินมาจากโรงรถที่ไหนได้เดินมาจากหลังโอ้โห ตายเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยว่ะทุกคนแล้วยังชอบจริงๆข้างบนก็โดนไปดิคิดจะวัดเหรอมันเร็วเป็นร้อยปีนะเรียบร้อยตัว SMG วัดจากข้างบนโอ้โหเหลือเชื่อ ไปวิ่งกันเลยเราไปรอจุดใหม่กันเลยนะครับผมเอ้ยมีตัวในจุด โดนไปดิมาเปล่าอยู่ไหนวะเอ้ยเกิดไหนอะเกิดไหนเอาเกิดนี่สองตัวโดนไปโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงทุกคนแนะนำมากๆปืน Holger ยิงโคตรมันเล่นโคตรสนุกนะผมปืน Holger เนี่ยโดนแล้วต้นซ่าเอาสุดไงเก็บ6ไปแล้วไง นี่เก็บ7ไปเลยโอ้โหคือแม็กเดียวโอ้โหแม็กนึงเก็บได้เป็น10อะทุกคนเอาจริงๆนะร้อยนั้นเนี่ย โอ้โหคือ5ตัวได้แน่นอนนะผมแม็กนึงนะ โอ้โหไป swarm ไปเลยนี่ไงโดนไปดิไม่เปล่าไม่เปล่าโผล่มาดิอุ้ยเกือบเลยเกือบโดน swarm ตัวเองโอ้โหรอดไปมาอยู่ไหนเอ้ยล้น นี่หนึ่งตัวนี่ไงโดนทะลุไปโอ้โห ไม่ป้าไม่ป้าอยู่ไหนเอ้ยเกิดไหนวะเอ้ยอ้าวเกิดทางเดิมนี่วะอุ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่โดนไปหนึ่งตัว อีกตัวก็โดนไปมาไม่ป้าจะมาอีกไหมจะมาอีกไหมเข้าจุดทำไมเข้าทำไมไม่ได้อนุญาต มา อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โห ต้นซ่าเอาสุดแล้วต้นซ่าเอาสุดไงโอ้โหไม่เป้าก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็สกอร์150 ต่อ 36นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับปืน Holger 26นะบอกเลยเป็นปืนที่โคตรสุดยอดนะผมเล่นโคตรมันเล่นโคตรสนุกนะครับผมก็อย่างที่ดูกันไปนะครับผมเป็นปืน LMG ที่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเล่นด่านไกลด่านใกล้ด่านไหนเล่นได้หมดนะครับผมสำหรับปืน Holger 26นะแล้วก็กระสุนมันโคตรจะเยอะ100นัดตามปกติของ LMG นะทุกคนแล้วมันลั่นไวด้วยแล้วมันแรงนะทุกคนบอกเลยว่าแนะนำให้มาเล่นกันมากๆเลยนะผมสำหรับปืน Holger 26นะผมนะเป็นปืน LMG ที่เล่นสนุกมากๆเลยนะครับผมคือปกติอ่ะปืนแรงมันจะลั่นไม่ไวหรือปืนลั่นไวมันจะไม่ค่อยแรงอันนี้มันรวบทีเดียวเลยทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะผมก็ได้คิวไปทั้งหมด65 คิวนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล